ช่วงนี้อยู่ระหว่างการโอนเงินเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ที่ได้มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนในระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาอยู่กับ Real Profit Channel หรือช่องไกด์นุกรุกทุกงานนะครับผมวันนี้นะครับหลังจากที่รัฐเนี่ยได้ประกาศมาเมื่อคืนที่ผ่านมาเราจึงรวบรวมข่าวต่างๆจากสำนักข่าวไทยที่ส่งมาจากไทยรัฐทีวีหรือว่าสปริงนิวหรือว่าอะไรที่มีการประกาศข่าวกันจริงๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะฟังให้ครบนะครับไปดูกันเลย
กันต่อสำหรับเรื่องของการเยียวยาโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะคะที่บางส่วนนั้นได้รับการเยียวยากันไปบางคนก็มีการตรวจสอบรายละเอียดของสิทธิ์ต่างๆบางคนก็เริ่มทยอยได้แล้วแต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะที่ยังไม่ได้รับดังนั้นธกส.และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตือนเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาให้รีบตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปยื่นอุทธรณ์เพื่อรับเงินเยียวยาตามสิทธิ์โดยกำหนดนะคะให้ภายใน 5 มิถุนายนนี้นะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.รายงานความคืบหน้าการจ่ายเงินมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมล่าสุดจ่ายเงินไปแล้วประมาณ 7 ล้านรายวงเงินรวม 35,518 ล้านบาทส่วนเกษตรกรที่เหลืออีก 580,000 รายยังโอนเงินให้ไม่ได้โดยแบ่งเป็น 356,000 รายเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ไม่ได้แจ้งเลขบัญชีหรือแจ้งเลขบัญชีไม่ถูกต้องและอีก 132,000 รายได้ส่งรายชื่อกลับให้กระทรวงเกษตรนะคะตรวจสอบอีกครั้งหลังพบว่าเสียชีวิตหรือมีรายชื่อไม่ตรงกับฐานข้อมูลกระทรวงมหาดไทยและที่เหลือเป็นข้าราชการซึ่งกลุ่มข้าราชการนี้ก็เป็นอันรู้กันว่าไม่เข้าข่ายรับเงินเยียวยาค่ะในก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะธกส.ก็ได้รับรายชื่อเกษตรกรอีก 825,000 รายจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งอยู่ในกลุ่มขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ทำให้ธกส.ไม่สามารถโอนเงินช่วยเหลือได้ทันวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะจึงเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน 2 มิถุนายนคือวันนี้ค่ะโดยจะได้รับเงินโอนทีเดียว 2 รอบเพราะฉะนั้นก็รวมเป็นเข้ามาทีเดียว 10,000 บาทนะคะ นอกจากนี้กระทรวงเกษตรนะคะในทุกพื้นที่นะคะก็จะประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรที่ถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ได้รับเงินเยียวยาไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดให้ไปอุทธรณ์ที่หน่วยงานรับขึ้นทะเบียนทุกแห่งหรือผ่านทาง www.moac.go.th นะคะคุณผู้ชมท่านใดเป็นเกษตรกรที่จะต้องอุทธรณ์นะคะเว็บไซต์ moac.go.th นะต้องรีบด้วยค่ะภายในวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะคะนายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรบอกว่าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์สิทธิ์จะเร่งช่วยเหลือเกษตรกรที่อุทธรณ์ทุกรายหากคุณสมบัติครบตามมติคณะรัฐมนตรีจะได้รับเงินเยียวยาทุกรายค่ะส่วนกรณีที่ธกส.นั้นแจ้งว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งไม่ได้แจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารก็ได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศส่งเจ้าหน้าที่ติดต่อเกษตรกรถึงบ้านเพื่อขอข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนให้มาแจ้งต่อธกส.เพื่อโอนเงินนะคะสำหรับรายชื่อที่ธกส.ตรวจสอบกับกระทรวงมหาดไทยแล้วพบว่าเสียชีวิตและอยู่ในสถานะถูกจำหน่าย 132,000 รายอยู่ระหว่างรอธกส.ส่งรายชื่อกลับจากนั้นจะส่งให้หน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนไปตรวจสอบและก็ย้ำด้วยว่าเงินเยียวยาจะจ่ายให้เกษตรกรที่สามารถยืนยันตัวตนได้เท่านั้นค่ะ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องของเงินเยียวยาพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะขณะนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก็ดำเนินการโอนเงินมาอย่างต่อเนื่องช่วงนี้อยู่ระหว่างการโอนเงินเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ที่ได้มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนในระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคมวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะเกษตรกรท่านนี้เขาก็ได้รับเงินเยียวยาทำฟาร์มผักอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะพอได้รับเงินเยียวยาไปนำไปต่อยอดอาชีพจะไปต่อยอดได้อย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
อืม ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มิ้นพาคุณผู้ชมมาที่สวนผักสลัดจันดาวค่ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะเป็นผลิตผลของสวนผักสลัดจันดาค่ะเป็นของคุณพีรพันธ์จันดาเกษตรกรผู้ปลูกผักปลอดสารพิษซึ่งเป็นเกษตรกรคนหนึ่งค่ะที่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้รับมาตรการเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐบาลค่ะ
แปลงผักอินทรีย์ที่สวนผักสลัดจันดาจังหวัดขอนแก่นของนางพีรพันธ์จันดาบนพื้นที่ 6 ไร่เริ่มกลับมามีผลผลิตอีกครั้งหลังจากมีการผ่อนปลนมาตรการช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นางพีรพันธ์จันดาผันตัวจากพนักงานบัญชีมาทำการเกษตรแปลงอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริวิถีเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชหมุนเวียนในโรงเรือนที่สามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปีซึ่งมีคนงานในฟาร์มนับ10คนเมื่อเกิดวิกฤตโควิด -19 คนงานในฟาร์มจึงถูกหยุดพักงานชั่วคราวเพราะรายได้สวนทางกับรายจ่าย
หลังจากที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดเข้ามาเนี่ยเราได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
โอ้ได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะเพราะว่า ตลาดต่างๆทั่วไปจะโดนจะปิดหมดเลยอ่ะพี่ก็ซีเรียสเหมือนกันนะว่าทิศทางการขายไม่มีทิศทาง สินค้าในสวนเราในระหว่างที่ปิดที่เกิดโควิดมันจะเป็นฤดูคาบเกี่ยวระหว่างเดือนกุมภากับเดือนมีนาในช่วงนั้นสินค้าในสวนพี่ป้องค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอากาศมันเย็นผักสลัดคือสินค้าที่ปลูกในสวนพี่ป้องไม่ชอบอากาศเย็นอยู่แล้วก็เยอะมะเขือเทศก็เยอะนะคะเต็มโรงเรือนที่เรามองเห็นนี่แหละค่ะน้องมิ้ม
ค่ะ
พี่ป้องก็ถือว่าเครียดเพราะว่าไม่มีช่องทางการจำหน่ายที่ชัดเจนแล้วมองเห็นระหว่างการขนส่งระยะทางการขนส่งนี้ก็มีปัญหาเพราะว่าข้ามจังหวัดก็ค่อนข้างยากเพราะว่าพี่ป้อม ขายที่ท็อปเซ็นทรัลขอนแก่นขอนแก่นแล้วก็ท็อปโรบินสันร้อยเอ็ด
ค่ะ
ท็อปโรบินสันมุกดาหารอันนี้พี่ป้อมเจอปัญหาเรื่องการขนส่งมากเพราะว่ามีปัญหาร้อยเอ็ดก็ดันปิดจังหวัดอีก แล้วก็มุกดาหารก็ปิดจังหวัดอีกก็ค่อนข้างมีปัญหาพอประมาณ
จากมาตรการเยียวยาเกษตรกร ครอบครัวละ 15,000 บาท นางพีรพันธ์จันดาเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่ได้รับความช่วยเหลือ โดยจะนำเงินที่ได้ ปรับปรุงโรงเรือน ซื้อเมล็ดพันธุ์ และกลับมาจ้างคนงาน ให้มีรายได้อีกครั้ง
ได้รับเงินเยียวยาไหมได้รับ 5,000 บาทโอ้ถือว่าดีใจมากเลยค่ะที่รัฐบาลมาช่วยตรงนี้นะคะขอ คุณป้อมก็ขอขอบคุณรัฐบาลด้วยนะคะที่มีตรงนี้มาช่วยสนับสนุนถือว่าเป็นกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งสร้างขวัญกำลังใจให้ดีมากเพราะว่าคุณป้อมเนี่ย ใช้เงินตัวนี้นะคะบางส่วน 5,000 บาทแรกเนี่ยเอาไปเรียกคนงานกลับมาทำงานที่สวนนะคะก็ไม่ถือว่าเยอะนะแต่ว่ามันเป็นเงินที่ภูมิใจมากที่ได้มาเพราะว่าเราทำในสิ่งที่สามารถช่วยคนอื่นได้ก็คือคนงานในสวนมีรายได้เข้ามาจุนเจือตรงนี้ค่ะ
จากหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ขอส่งกำลังใจให้เกษตรกรทุกคน อย่าหมดหวังและหมดกำลังใจ สู้ไปด้วยกันค่ะ
ฝากบอกเกษตรกรทุกคนนะคะที่ทำเกษตรกรนะถือว่า กระทบมากกระทบทุกๆคนเหมือนกันที่เป็นเกษตรกรเหมือนป้อมป้อมก็คิดว่าจะท้อนะคิดว่าท้อ ก็คิดว่าเราล้มแล้วเหรอเราหยุดแล้วหรือแต่ในอึดใจหนึ่งคือวิกฤตที่ผ่านมาน้ำท่วมภัยแล้งภัยพิบัติ ภัยหนาวอะไรทุกอย่างมาหมดแล้วเราผ่านมาหมดแล้วกับวิกฤตภัยโควิดแบบเนี้ยตอนนี้ปลดล็อกมาถึงขั้นที่3แล้วถือว่าฟ้าหลังฝนมันคงมีอะไรดีขึ้นอ่ะพี่ว่าเนาะมินเนาะ
ค่ะ
ทุกคนต้องให้กำลังใจต้องสู้ๆนะคะสู้ๆ
มาตรการเยียวยาเกษตรกรของรัฐบาล ในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ดังเกษตรกรรายนี้ที่สามารถกลับมาดำเนินกิจการในฟาร์มได้ตามปกติอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนไม่มาก แต่ก็ยังช่วยให้เกษตรกรสามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ และความเป็นอยู่ได้ค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นเกษตรกรอีกคนหนึ่งนะคะ ในจังหวัดขอนแก่นที่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะ
คุณพีรพันธ์นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในเกษตรกรตัวอย่างเลยนะครับ นอกจากให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นด้วย ที่สำคัญก็คือใช้เงินถูกประเภทนะฮะเอาไปใช้ในเรื่องของการเกษตรจะเอาไปเล่นไฮโลเล่นไพ่เนี่ยไม่ได้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องเอาไปใช้เพื่อการเกษตรจะได้ต่อยอดธุรกิจของคุณให้ก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปให้ได้นะครับ
โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆรับทราบข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงเรียบร้อยแล้วเนี่ย หวังว่าเพื่อนๆจะสบายใจขึ้นมาบ้างนะครับ รออย่างมีสตินะครับผม อย่าคิดมากไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้ามันเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามช่อง Real Profit หรือไกด์นุกรุกทุกงาน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ